สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับชวนชมนะครับ นี่ครับเมื่อหน้าฝนผ่านไปนะครับ ชวนชมก็ จะมีดอกให้เห็นเยอะประมาณนี้นะครับ นี่ครับบางสายพันธุ์นี้ ดอกดกจนกิ่งแทบหักเลยนะครับ ก็สังเกตดูได้นะครับ กิ่งเนี่ยจะยาวเฟื้อยเลยนะครับ เนื่องจากปลูกไว้ นานแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแก้ปัญหาชวนชมกิ่งยาวกันนะครับ แต่ก่อนนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูกับชวนชมดอกสวยๆก่อนนะครับ นี่ครับช่วงหน้าฝนมันก็มีดอกนะครับ แต่ดอกมันไม่ทันได้บานมันเน่าเสียก่อน เนื่องจากฝนตกใส่ แต่ช่วงนี้ไม่มีฝนแล้วชวนชมก็จะมีดอกที่สวยประมาณนี้นะครับ นี่ครับบางต้นก็กิ่งก้านสาขายาวนะครับ นี่ครับทำการนั่งแท่นไว้ เยอะด้วยนะครับ นั่งแท่นก็คือการเปลี่ยนยอด ทำให้ต้นเดียวมีหลาย สีหลายดอก นี่ครับการแก้ปัญหาชวนชมกิ่งยืดยาวนะครับ ผมได้ทำการตอนนะครับ เป็นการตอนกิ่ง นี่ครับตอนไว้ตั้งแต่ช่วงหน้าฝนนะครับ สำหรับกิ่งนี้นี่ครับรากเดินดี เต็มตุ้มตอน ก็ทำการตัดมานะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ รากเนี่ยออกมาเยอะมากนะครับ จน รากเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะปลูกลงดินได้ นี่ครับกิ่งชวนชมที่ตอนไว้รากเดินดีมาก ตัดออกมาจากต้นเขานะครับ ก็ต้องใช้ปูน ทานะครับ เป็นปูนกินหมาก ส่วน2กิ่งนี้ตัดมาก่อนหน้านี้แล้วครับ ประมาณวัน2วันนะครับ ตัดมาแล้วก็ใช้ปูนทาไว้ นี่ครับแผลเขาแห้งแล้วนะครับ แต่กิ่งเขาไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มาวางไว้ได้เป็นอาทิตย์ยังได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนไว้จนรากออกแล้ว มาดูสูตรผสมดินปลูกชวนชมนะครับ ดินปลูกชวนชม ชวนชมก็เป็นไม้ที่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ ดังนั้นผมจึงทำสูตรดินร่วนนะครับ สูตรดินร่วนก็คือดินร่วนหรือว่าหน้าดินทั่วไป1ส่วน ใบก้ามปูหมัก1ส่วน แล้วก็ กาบมะพร้าวสับอีก1ส่วนนะครับ อาจจะเติมพวกแกลบดำไปด้วยนะครับ เพราะว่าแกลบดำ พวกนี้นะครับจะทำให้ดินไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ให้ดินโปร่งร่วนซุยตลอด นี่ครับที่ดังที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่ครับดินที่เห็นอยู่นี้จะมีความร่วนซุยนะครับ นี่ครับ ปลูกชวนชมด้วยดินแบบนี้รับรองต้นไม่เน่านะครับ ก็ ใช้กระถางขนาดเล็กก็ได้นะครับ เอาอาจจะเป็น6นิ้วประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าชวนชมเขารากยังไม่เยอะนะครับ เราตอนมาจากกิ่งจากต้นพันธุ์ สูตรดินนี้เราอาจจะนำไปปลูกไม้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เฟื่องฟ้าหรือว่าเข็ม หรือว่า กุหลาบก็ยังปลูกได้เลยนะครับ ดินสูตรนี้ถือว่าเป็นดินสูตร ครอบจักรวาลเลยนะครับ มีส่วนผสม4ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ำให้อีกรอบ ส่วนผสม4ตัวก็คือดินร่วน1ส่วน กาบมะพร้าวสับ1ส่วน ใบก้ามปูหมัก1ส่วน แล้วก็แกลบดำอีก1ส่วนนะครับ นอกจากนั้นเราอาจจะเสริมธาตุสารอาหารตัวอื่นไปเพิ่มก็ได้นะครับ อาจจะเป็นออสโมโคสละลายช้า ก็เป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับชวนชมที่ใช้ตุ้มตอนไว้นะครับ รากก็จะเดินประมาณนี้นะครับ สำหรับกิ่งนี้รากเดินไม่ดีมากนะครับ แต่ก็ยังพอปลูกได้อยู่ นี่ครับแทนที่เราจะตัดกิ่งทิ้งนะครับ เพื่อให้ชวนชมลำต้นเขาสั้นกิ่งไม่ยืดยาว ถ้าเราตัดกิ่งทิ้งนะครับนำไป ปักชำก็พอได้นะครับ แต่การปักชำเปอร์เซ็นต์การรอดจะน้อยกว่าการ ตอนกิ่ง นี่ครับผมจะรีดใบออกนะครับ ผมจะดึงใบออกจนหมดแล้วก็นำมาปลูก นี่ครับ วันนี้ก็ทำไป3กิ่งนะครับ ซึ่งการปลูกก็ไม่จำเป็นต้องกดกิ่งให้แน่นนะครับ เดี๋ยวเวลาเรารดน้ำดินมันก็จะค่อยๆยุบตัวไปเองนะครับ ส่วนกิ่งนี้3กิ่งนี้เหมือนกันนะครับ3กิ่งนี้ก็ทำไว้ในช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงประมาณเดือนที่แล้ว นี่ครับมีการแตกยอดใหม่ ก็จะได้ต้นชวนชมใหม่ๆนะครับ พร้อมกับกิ่งชวนชมที่ปลูกไว้ไม่ยืดยาวเป็นพุ่มสวย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ว่าจะได้ มีต้นชวนชมต้นใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปของคนรักเกษตรกันเรื่อยมานะครับ